สวัสดีค่ะ วันนี้รายการติดปีกเกษตร by Erawan จะพามาทำความรู้จักเพลี้ยไฟและวิธีการป้องกันกำจัดในพืชตระกูลแตง อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะคะ อาจารย์ดูอะไรอยู่คะอาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับน้องทราย
ลืมไหว้เลยมัวแต่สงสัย
พอดีกำลังสำรวจ แมลง
ค่ะ
ใน เมลอน หรือแคนตาลูปเนี่ยนะครับพืชตระกูลแตงนะครับ ก็เจอแมลงอยู่หลายตัวเหมือนกัน
อันนี้คือตัวอะไรคะอาจารย์จ่อซะแบบติดใบเลย
อันนี้ที่เห็นเนี่ยคือที่ต้องใช้แว่นขยายเพราะว่าแมลงมันมีขนาดเล็กมากเวลามองด้วยตาเปล่าจะมองแยกไม่ออกว่ามันคืออะไร แต่เนี้ยเราขยายแล้วเนี่ยด้วยแว่นขยาย10
อืม
เท่าก็จะเห็นว่าตอนเนี้ย แต่ละใบเนี่ยมีเพลี้ยไฟไม่ต่ำกว่า10 ตัวแล้ว
โอ้โห ถ้าเกิดไม่เห็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ อย่างทรายเป็นเกษตรกรอะทรายสังเกตยังไงดีอะคะอาจารย์ บนใบเราสังเกตยังไงได้บ้างคะ
คือถ้าเรา สังเกตปุ๊บใบที่อาการที่เกิดจาก เพลี้ยไฟทำลายเนี่ยใบมันจะหงิกงอ
ค่ะ ค่ะ
ขอบใบมันจะหงิกงอขอบใบจะบิดม้วนขึ้นนะครับถ้าเราเปิดดูใต้ใบเนี่ยถ้าเรามีแว่นขยายเราจะเห็นตัวของมันเหมือนกับปลายเข็มตัวเล็กมาก ขนาดประมาณ1 มิลลิเมตรถ้าเป็นตัวอ่อนเนี่ยจะเป็นสีเหลืองๆนะครับเป็นสีเหลืองๆซึ่งมันจะไม่บินจะอยู่ที่ใบใดใบหนึ่งแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอเป็นตัวเต็มวัยเนี่ยมันจะสามารถบินได้
ค่ะ อืม
บินข้ามไปต้นอื่นได้
ไปต้นนู้นต้นนี้
นะครับซึ่งวงจรชีวิตของไอ้ตัวเพลี้ยไฟเนี่ยมันจะใช้เวลา15 วัน
ค่ะ
นะตั้งแต่ฟักจากไข่มาเป็นตัวเต็มวัยที่จะวางไข่ได้รุ่นต่อไปเนี่ยใช้เวลาประมาณ15 วันหรือ2 อาทิตย์นะครับซึ่งการรู้จักชนิดแมลงและรู้จักชีววิทยาหรือวงจรชีวิตเนี่ยเราจะสามารถ หาวิธีการจัดการในแต่ละช่วงของมันได้ว่ามีสารตัวไหนที่ไปฆ่าไข่หรือคุมไข่
ค่ะ
มีสารตัวไหนไปฆ่าตัวอ่อน มีสารตัวไหนที่จะไปฆ่าดักแด้ที่อยู่ในดินมีสารตัวไหนที่จะไปกำจัดตัวเต็มวัยเนี่ยก็จะมีหลากหลายวิธี
แล้วอย่างเราป้องกันกำจัดอะค่ะอาจารย์ ก่อนที่จะไปถึงสารเคมีอะค่ะ เราต้องทำยังไงบ้างกับสภาพแปลงเราให้ไม่เหมาะกับ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยเขาอะค่ะอาจารย์
ก็คือเรื่องของการจัดการศัตรูพืชเนี่ยต้องใช้หลักการวิธีผสมผสานก็คือ IPM นะครับก็ต้องใช้หลายๆวิธีเข้าด้วยกันนะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีปุ๊บเห็นแมลงอยู่ตัว2ตัวก็ไปที่ร้านยาไปซื้อยาไม่ใช่เพราะหลักการเนี่ยมันตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ซื้อยาพ่นเลย ค่ะ
ว่าก่อนปลูกเนี่ยถ้าเกิดเรามีเห็นว่ามีพืชตระกูลแตงที่อยู่ใกล้เคียงหรือพืชตระกูลปาล์มนะครับหรือพืชอีกหลายตระกูลที่เพลี้ยไฟเนี่ยชนิดนี้มันมาทำลายโดยเฉพาะเพลี้ยไฟที่ทำลายพืชตระกูลแตงเนี่ยจะเป็นเพลี้ยไฟที่เรียกว่าชื่อเมลอนทริปนะครับ แต่บ้านเราไปเรียก เพลี้ยไฟฝ้าย ภาษาไทยเรียกเพลี้ยไฟฝ้าย
อืม
ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมีพืชอาศัยหลากหลายมากเพราะฉะนั้นการที่จะจัดการคือพืชอาศัยเนี่ยไม่ควรมีอยู่ในบริเวณนั้นคือนอกจากจะจัดการ พืชหลักๆแล้วเนี่ยพืชที่เป็นวัชพืชต่างๆข้างแปลงเนี่ยก็ต้องมีการกำจัดด้วยนะครับแล้วก็ในการจัดการที่ถูกต้องก็คือว่าถ้าเกิดมีเขากำลังปลูกเมลอนอยู่เนี่ยเราไปปลูกตามเขาเนี่ยแน่นอนมาก
มาแน่นอนมาแน่นอน
นั่นคือมาแน่ๆเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลี่ยงก็คือว่าพยายามให้เขาเก็บเกี่ยวก่อน
ค่ะ
อย่าไปปลูกทับซ้อนฤดูกันนะนั่นก็เป็นวิธีเขาเรียกว่าวิธีเขตกรรมนะครับหรือเราก่อนที่จะปลูกใหม่เนี่ยเราเก็บผลผลิตแล้วเนี่ยให้เก็บซากที่มีชีวิตของต้นพืชตระกูลแตงไปเผาทำลายเพราะว่าเพลี้ยไฟเนี่ยสามารถมีวงจรชีวิตต่อเนื่องได้และอยู่ในดินได้ 4-5 วันซึ่งเป็นพักตัวที่จะกลับมาใหม่เพราะฉะนั้นเราต้องไถดินตากดินทิ้งไว้ให้แห้งอย่างน้อย2
อืม
อาทิตย์ ก็จะลดได้นี่เป็นวิธีเขตกรรม
ค่ะ
อีกวิธีหนึ่งก็คือวิธีกลถ้าเกิดเราเห็นว่า ในพื้นที่มีการระบาดเป็นประจำเนี่ยให้ชาวสวนเนี่ยติดกับดักกาวเหนียวสีเหลือง นะครับให้ทั่วแปลงเลย ในพื้นที่1ไร่เนี่ยควรจะมีไม่น้อยกว่า80กับดักต่อไร่
อืมก็คือติดกระจายเป็นระยะระยะระยะทั่วแปลง
นั้นกับดักกาวเหนียวสีเหลืองก็จะเป็นตัวที่ แมลงที่เป็น ทั่วๆไปเนี่ยมันจะชอบบินเข้าหาสีเหลือง นะก็จะบินเข้ามาปุ๊บมาติดกับดักตัวเมีย1ตัวติดกับดักไปปุ๊บเนี่ยจะลดการวางไข่ได้นับร้อยเลย
อืม
อันนี้เป็นวิธีกลนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นวิธีการใช้สารสกัดจากพืชเนี่ยก็จะมีเรื่องการใช้สารไล่อย่างเช่นพวกข่าแดงบดตะไคร้หอมการใช้สารสกัดสะเดาเนี่ยก็จะสามารถลดปริมาณของตัว แมลงหลายๆชนิดโดยเฉพาะเพลี้ยไฟได้ด้วยนะครับหรือการใช้ชีวภัณฑ์นะก็จะมีงานวิจัยหลายๆที่มีการวิจัยใช้เชื้อราบิวเรีย นะครับหรือเมทาเลเซียมมาใช้ในการจัดการในตัวอ่อนหรือตัวเต็มวัยส่วนระยะดักแด้เนี่ยมีงานวิจัยพบว่าการใช้เชื้อราเมทาเลเซียมเนี่ยลดที่โคนต้น ก็จะไปจัดการดักแด้ระยะดักแด้ที่อยู่ ในดินได้นะครับนี่ก็เป็นวิธีการที่ไม่ใช้สารเคมี เสร็จแล้ว
ทีนี้มาถึงสารเคมีค่ะ
ยังมีวิธีการใช้สารเคมีนะครับซึ่งวิธีการใช้ สารเคมีก็จะมีหลากหลายวิธีนะไม่ใช่ อะไรก็พ่นอะไรก็พ่นนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยกรณีที่มีความเสี่ยงอย่างเช่น
ค่ะ
กรณีของพืชตระกูลแตงหรือพืชตระกูลถั่วก็ตามเนี่ยควรจะต้องมีการคลุกเมล็ด โดยใช้สารคลุกเมล็ดนะก่อนที่เราจะปลูก อย่างเช่น สารในกลุ่ม 4A ก็จะมี อิมิดาโคลปริดหรือไทเมทอกแซมนะครับก็จะมีการคลุกเมล็ดก่อนที่จะปลูก
อืม
หลังจากปลูกไปแล้วเนี่ยนะครับพอหมดฤทธิ์สารเคมีอาจจะต้องมีการพ่นยา หรือมีการ soil drench ก็คือการที่ราดที่โคนต้น โดยใช้สารที่มันดูดซึมซึ่งก็จะมีหลายกลุ่มนะครับ
ค่ะ
นอกจากการใช้ วิธีการ คลุกเมล็ด soil drench หรือราดที่โคนต้นแล้วเนี่ยยังมีวิธีการพ่นทางใบ ซึ่งก็จะมีสารเคมีหลาย ๆ กลุ่มกลไกการออกฤทธิ์
อาจารย์คะแล้วทีนี้เราทำยังไงไม่ให้แมลงมันดื้อยาค่ะ
ครับก็คือการใช้สารเคมีเนี่ยเพราะถ้าเกิดเราใช้ยากลุ่มเดิมๆซ้ำๆเนี่ยนะก็จะเกิดเขาเรียกว่าการคัดเลือกพันธุกรรมทำให้ลูกหลานของแมลงเนี่ยเกิดการพัฒนาการต้านทานหรือการดื้อยา เพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยทางราชการก็ ให้มีการใส่หมายเลข ของแต่ละกลุ่มกลไกการออกฤทธิ์เนี่ยในผลิตภัณฑ์ของสารกำจัด ศัตรูพืช ไม่ว่าจะเป็นสารกำจัดแมลง สารกำจัดไร สารกำจัดวัชพืช หรือสารกำจัดเชื้อโรคก็ตาม ก็จะมี number บอก ถ้าเป็นสารกำจัดแมลงก็จะมี number ตั้งแต่หมายเลข 1 ไปถึงหมายเลข 29นะมี 29 กลไกการออกฤทธิ์แล้วนอกจากนั้นแล้วก็จะมีกลไกย่อยอย่างเช่นกลุ่ม 1 ก็จะมี 1A 1B นะกลุ่ม 3 ก็จะมี 3A 3B กลุ่ม 2 มี 2A 2B อะไรประมาณนี้เป็นกลุ่มย่อย แต่ไม่ใช่สาระสำคัญ เพราะว่าหลักการของการที่แนะนำการจัดการแมลง โดยหมายเลขกลุ่มก็คือว่าให้เปลี่ยนสลับกลุ่มกลไกการออกฤทธิ์ตามหมายเลขที่กำหนด ในฉลาก ซึ่งกลไกที่มาใช้ทำลายพวก เพลี้ยไฟได้จะมีหลายกลไกการออกฤทธิ์อย่างเช่นกลุ่ม 1B 1B ก็จะมีอย่างเช่นมาลาไทออน ไดซินอนนะครับพิริมิฟอร์ดเมทิลนะกลุ่ม 2B ก็จะมีตัวฟิโปนิลซึ่งก็จะมีตั้งแต่ 5% SC มี 80% WG นะครับหรือกลุ่ม 3A 3A ก็จะมีเดลต้าเมทินแลมดาไซฮาลูทินหรือไบเฟนทินนะครับกลุ่มที่
ค่ะ
4 จะมีกลุ่ม 4A จะมีเยอะมาก อย่างเช่นอิมิดาโคปิดไทเมทอกแซม ซึ่งกลุ่มเหล่านี้จะเป็นสารที่ systemic หรือดูดซึมนะครับกลุ่มที่ 5 ก็จะมีกลุ่มสไปเนโทแลมนะหรือกลุ่มเบอร์ 15 ก็จะมีตัวลูเฟนยูลอนโนวาลูลอนนะกลุ่มเบอร์ 23 ก็จะมีตัวสเปโรมิเซเฟนสเปโรสตแมต แบบนี้เป็นต้น ซึ่งชาวสวนเนี่ยควรจะต้องมีสารเคมีเนี่ยหลายๆ กลุ่มมาหมุนเวียน โดยใช้หลักการก็คือว่าวงจรชีวิตของแมลงเนี่ย15 วันออกลูก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น 15 วันแรกที่เราใช้สารเนี่ยสามารถใช้สารซ้ำกลุ่มเดิมได้ สมมติว่าเราใช้เบอร์ 1 1 1 1 ไปเลยสัก 2-3 ครั้ง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งได้
แต่ไม่เกิน 15 วัน
15 วัน พอครบ 15 วันปุ๊บก็ต้องเปลี่
หรือประมาณ2 อาทิตย์ เปลี่ยนเบอร์อาจจะเป็นกลุ่มเบอร์2 เบอร์3เบอร์4อย่างนี้ครับนี่คือวิธีการแก้ไขปัญหาการดื้อยา
ยนกลุ่มไป ค่ะ แล้วถ้าอย่างของเอราวัณอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
ก็จะมีตัวไทมีท็อกแซมซึ่งไทมีท็อกแซมมันมีทั้งแบบ SC กับแบบ WG
ครับ
มันแตกต่างกันยังไงอะคะอาจารย์
ครับ ก็คือจริงๆสารเคมีก็จะมีหลายสูตรตั้งแต่สูตรดั้งเดิมจะเป็น EC เป็นน้ำมัน
ค่ะ
หลักการของการผลิตสารในปัจจุบันเนี่ยก็จะลดอันตรายที่จะมาต่อผู้ใช้ผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อมเขาก็ คิดว่าไอ้ตัว EC มีน้ำมันเนี่ยจะทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นพ่นไปก็อาจจะทำลายผึ้ง นะทำลายแมลงผสมเกสรหรืออันตรายต่อผู้ใช้อย่างเช่น
อืม
EC ที่เป็นไซลีนก็จะเป็นสารก่อมะเร็งสำหรับผู้ใช้ด้วยเขาก็เลยพยายามพัฒนาสูตรใหม่เพื่อลดอันตรายที่จะมีต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมซึ่งสูตรหนึ่งที่เขาคิดขึ้นมาก็คือเรื่อง WG นี่ก็จะมาแทน WP
ค่ะ
เนี่ยก็จะเป็นสารที่
เป็นผงฟุ้งกระจาย
ฟุ้งกระจายเราเวลาชั่งตวงเนี่ยจะฟุ้งกระจายปลิวเข้าระบบหายใจได้เขาก็เลยคิดว่าระบบ
ค่ะ
WG เนี่ยเป็น granule Water Dispersible granule ก็คือเป็นสารที่เป็นเม็ดเล็กๆดีดกระจายแพร่กระจายในน้ำได้เพื่อลดการ
เป็นเม็ด ค่ะ
ลอยไปในอากาศแต่ก็ติดปัญหาอีกว่า WG มันชั่งยาก แต่จะใช้ยังไง2กรัม3กรัมนะก็มีคนคิดขึ้นมาอีกว่าถ้างั้นสูตร SC ดีไหมนะก็มีสูตร SC ออกมาซึ่งสูตร SC ก็กลายเป็นว่าชั่งหรือตวงง่ายกว่าเพราะเป็นสูตรของเหลวสูตรครีมนะครับแล้วก็เป็นสูตรที่ปลอดภัยต่อพืชเพราะฉะนั้นสูตร SC ก็จะเป็นเรื่องของ ความปลอดภัยต่อมนุษย์สิ่งแวดล้อมนะครับปลอดภัยต่อพืชพ่นผ่าดอกได้พ่นช่วงมีดอกได้อันนี้ก็เป็นข้อได้เปรียบ หรือสารในกลุ่มนี้ก็ตามนะครับเป็นสารกลุ่ม CA เนี่ยเป็นสาร systemic หรือสารดูดซึมซึ่งการดูดซึมจะไปตามท่อน้ำหรือ xylem mobile เพราะฉะนั้นหลักการถ้าเป็นกรณีเมลอนเนี่ยเราสามารถดัดแปลง นะในช่วงที่เราไม่ได้คลุกเมล็ดเนี่ยเราสามารถดัดแปลงผสมละลายน้ำตามอัตราข้างฉลากมาราดที่โคนต้น
ราดที่โคนค่ะ
สารเคมีที่เป็น xylem mobile เนี่ยก็จะดูดซึมไปตามท่อน้ำขึ้นมาที่จุดเจริญ มาปกป้องนะมาปกป้องใบที่เกิดมาใหม่ไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
การราด1ครั้งนะจะอยู่ได้ประมาณ2อาทิตย์ นี่คือคุณสมบัติที่ดีของการดูดซึมหรือการพ่นช่วงที่ฝนตก อย่างเนี้ยระยะปลอดฝนเนี่ยแค่สั้นแค่ 1-2 ชั่วโมง ก็จะดูดซึมเข้าไปที่ใบเรียบร้อยแล้ว หรือกรณีที่เรานำมาพ่นทางใบนะครับการพ่นทางใบปุ๊บพ่นในวันนี้ พรุ่งนี้เนี่ยมีใบอ่อนแตกมาใหม่ สารที่เป็นดูดซึมก็จะดูดซึมมาที่ยอดอ่อนมาปกป้องใบยอดอ่อนที่จะงอกขึ้นมาใหม่ได้อีกประมาณ7วันเห็นไหมอันนี้คือข้อดีของสารที่มันดูดซึมครับ
ค่ะ แล้วถ้าอย่างกรณีแบบว่าคุมไข่
ครับ
ใช้อะไรได้บ้างคะอาจารย์คุมไข่
คุมไข่กรณีของตัวเพลี้ยไฟเนี่ยจะมี อยู่กลุ่มเบอร์15ก็คือตัว
ค่ะ
ลูเฟนยูรอนหรือโนวาลูรอนซึ่งก็จะมีนอกจากสารเดี่ยวๆแล้วจะมีสูตรผสมก็คือตัว ลูเฟนยูรอนบวกโปรฟิโนฟอร์ดนะครับ5บวก 50% EC นี่ก็จะมีตัวลูเฟนยูรอนซึ่งเป็นยาคุมไข่คำว่าคุมไข่คือพ่นไปที่ตัวแม่แมลง
ค่ะ
แมลงกำลังท้องอยู่พ่นไปปุ๊บ ไข่ในท้องก็จะฝ่อก็คือวางได้ตามปกติวาง
วางได้ปกติแต่ว่า
แต่ไม่ฟักเป็นตัว
ไม่ฟักค่ะ
เรียกว่ายาคุมไข่ นะครับอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำมาใช้กรณีที่เราพบตัวเต็มวัยเยอะแล้วก็พ่นเพื่อให้ไข่เนี่ยมันลดปริมาณลงไป
ก็วันนี้ก็ได้ความรู้เยอะมากเลยค่ะอาจารย์ได้ตั้งแต่วิธีการสังเกตว่าวินิจฉัยก่อนว่าเห็นร่องรอยการทำลายเนี่ยค่อยไปวินิจฉัยว่าเป็นตัวอะไรใช้สารให้ถูกต้องใช้วิธีการกำจัดให้ถูกต้องนะคะวิธีการเขตกรรมการใช้สารเคมีการสลับกลุ่มสารเพื่อไม่ให้แมลงดื้อยาก็ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้บริษัทเอราวัณเคมีเกษตร จำกัด มีเคล็ดลับดีๆ ในการป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟในแคนตาลูปและพืชตระกูลแตง ที่เป็นปัญหาสำคัญมาฝากกันค่ะ ควรมีการตัดแต่งกิ่งแขนง การจัดเรียงเถา เพื่อลดความชื้นให้อากาศถ่ายเท ให้แสงแดดส่องได้อย่างทั่วถึง และควรมีการพ่นสารป้องกันกำจัดโรค แมลง ปุ๋ยเกล็ด อาหารเสริม อย่างสม่ำเสมอในไร่แคนตาลูปและพืชตระกูลแตง หากไม่มีการพ่นป้องกันกำจัดแมลง ด้วยสารป้องกันกำจัดแมลงที่มีประสิทธิภาพ จะทำให้เกิดการระบาดของเพลี้ยไฟในแคนตาลูปและพืชตระกูลแตงที่รุนแรงได้ จึงควรพ่นป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟในแคนตาลูปและพืชตระกูลแตงด้วย อีมาไซด์ 5WG 10 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร หรือเอราทิป 5SC 30 ซีซี หรือเอราคอน 70 10 กรัม เอรามอน 83 อัตรา 20 ซีซี หรือเอราท็อก 24 10 ซีซี หรือเอราโพทิน 20 ซีซี โดยพ่นสารทุกๆ 5 วันจำนวน 3 ครั้ง ไม่ควรพ่นสารกลุ่มเดิมซ้ำกันเกิน 15 วัน อีมาไซด์ 5WG สารอีมาเมกตินเบนโซเอต 5% WG ชนิดเม็ด สารในกลุ่มอเวอร์เมกติน โค้ด 6 ออกฤทธิ์แบบถูกตัวตายกินตาย ซึมผ่านใบได้ดี ทำลายระบบประสาทและกล้ามเนื้อของแมลง ใช้กำจัดเพลี้ยไฟ หนอนผีเสื้อทุกชนิด ด้วงทุกชนิด หนอนแมลงวันชอนใบ ด้วงหมัดผัก ไรศัตรูพืช เอราทิป 5SC สารฟิโปรนิล 5% SC ออกฤทธิ์ทำลายระบบประสาทของแมลง ออกฤทธิ์สัมผัสตาย กินตาย ดูดซึมได้ดีในพืชใบเลี้ยงเดี่ยวขนาดเล็ก กำจัดหนอนผีเสื้อ หนอนแมลงวันชอนใบ เพลี้ยไฟ แมลงปากดูดทุกชนิด ด้วงปีกแข็ง ด้วงงวง แมลงในดิน เช่น ปลวก จิ้งหรีด เอราคอน 70 สารอิมิดาคลอปิด 70% WG สารในกลุ่ม 4A สูตรเม็ดละลายน้ำยอดเยี่ยม เป็นยาเย็นปลอดภัยต่อช่อดอก ปลอดภัยต่อพืช ใช้ป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อน แมลงหวี่ขาว หนอนชอนใบ ด้วงเต่าแตง ออกฤทธิ์ดูดซึม ออกฤทธิ์ยาวนาน ใช้ราดโคนต้น จุ่มถาดเพาะกล้าในแคนตาลูป พืชตระกูลแตง และพืชผักต่างๆ เอรามอน 83 สารมาลาไทออน 83% EC สารในกลุ่มออร์กาโนฟอสเฟตโค้ด 1B นำเข้ามาจากเคมิโนวาประเทศเดนมาร์ก ออกฤทธิ์แบบถูกตัวตาย กินตาย ไอระเหย กำจัดเพลี้ยไฟ เพลี้ยหอย เพลี้ยแป้ง เพลี้ยอ่อน แมลงหวี่ขาว ไรแดง ด้วงเต่าแตง หนอนแมลงวันชอนใบ และแมลงวันทอง เอราท็อก 24 สารไทอะมีท็อกแซม 24% SC สารในกลุ่มนีโอนิโคตินอยด์โค้ด 4A สูตรครีมเข้มข้น ใหม่ละลายน้ำง่าย เป็นยาเย็น ปลอดภัยต่อพืช ใช้กำจัดเพลี้ยไฟ เพลี้ยอ่อน แมลงหวี่ขาว หนอนชอนใบ ด้วงเต่าแตง ออกฤทธิ์แบบดูดซึม ดูดซึมไปตามระบบท่อน้ำของพืช ซึมผ่านเนื้อเยื่อพืชได้ดี ออกฤทธิ์ยาวนาน ปกป้องยอดที่แตกมาใหม่ได้หลายวัน ใช้ราดโคนต้น จุ่มถาดเพาะกล้า คลุกเมล็ดในแคนตาลูปและพืชตระกูลแตง เอราโพทิน สารไซเปอร์เมทรินบวกโปรฟีโนฟอร์ 4 บวก 40% EC สารโค้ดกลุ่ม 3A บวก 1B มี 2 กลไกการออกฤทธิ์ ทำลายระบบประสาท 2 จุด ออกฤทธิ์เร็ว แรง ออกฤทธิ์นาน ออกฤทธิ์กว้าง กำจัดได้ทั้งแมลงปากกัด ปากดูด ออกฤทธิ์สัมผัสตาย กินตาย กำจัดหนอนผีเสื้อ ด้วงกัดใบ เพลี้ยไฟ หนอนเจาะ ไรแดง แมลงบิน ด้วยสูตรผสมที่ลงตัว อยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสม ทำให้เสริมฤทธิ์กัน ทำให้ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้นกว่าการพ่นสารเดี่ยวๆ จึงช่วยลดปัญหาการดื้อยาของแมลงศัตรูพืช ใช้ทดแทนสารคลอไพริฟอสบวกไซเปอร์เมทริน
หากเกษตรกรมีข้อมูลสอบถามกับผู้เชี่ยวชาญ หรือติดตามข้อมูลข่าวสารดีๆ สามารถเพิ่มเพื่อนได้ที่ LINE @เอราวัณอากริหรือกดที่ลิงก์มุมด้านบนจอเลยค่ะ และถ้าในวันนี้ใครดูไม่ทันนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ Facebook หรือ YouTube พิมพ์บริษัทเอราวัณเคมีเกษตรจำกัดในช่องค้นหา อย่าลืมกด Subscribe ติดตามด้วยนะคะ เอราวัณเพิ่มผลผลิตชีวิตผาสุขค่ะ